หนูขอบคุณนะคะที่ให้หนูยืมเงิน ส่วนอาโน่หนูไม่ไหว้นะคะ ไม่น่าเคารพ
ค่าเทอมยังไม่พอเลยอะ
เป็นอะไรพี่ขิม
พีทค่าเทอมเลื่อนไปก่อนได้ไหม เงินยังไม่พอเลยอะ
งั้นหนู drop ก่อนไหมพี่ ถ้ามีเงินแล้วค่อยกลับไปเรียนใหม่
ไม่ได้นะพีทนี่มันเทอมสุดท้ายแล้วนะ พีทจะทำแบบนั้นไม่ได้
แต่ถ้าไม่จ่ายค่าเทอม หนูก็ต้องพ้นสภาพการเป็นนักศึกษานะพี่
พี่ก็คงต้องไปขออาก่อนอะ
จะได้เหรอ อาเขาดูเหมือนไม่ค่อยอยากยุ่งกับเราเท่าไหร่เลยอะ
ต้องลองดูก่อน ถ้าไม่ได้ค่อยลองกันใหม่นะ คุณอาคะ สวัสดีค่ะ
เอ้าเข็มสวัสดีจ้า มานั่งก่อนมา
คุณอาคะ พอดีหนูมีเรื่องอยากจะรบกวนนะคะ อยากจะยืมเงินสักสี่พันไปจ่ายค่าเทอมให้พีทอะค่ะ
โอ้ย มาทั้งทีก็มายืมเงิน ถ้าไม่ยืมก็ไม่คิดจะมาเยี่ยมกันหรอก
ช่วยหน่อยนะคะอา นี่เป็นเทอมสุดท้ายแล้วค่ะ มันขาดอีกสี่พัน งั้นเดี๋ยวหนูผ่อนจ่ายให้เดือนละหนึ่งพันบาทไหมคะ
เข็มหาเองไม่ได้แล้วจริงๆหรอ
คุณอาคะ อีกไม่กี่วันต้องจ่ายค่าเทอมแล้วอะค่ะ ไม่งั้นพีทได้ออกจากมหาลัยแล้วนะคะ
อืมอืมสี่พันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้อาโนโอนให้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะอา ขอบคุณค่ะ
นี่เข็ม เงินอาเมื่อไหร่จะได้คืนน่ะ นี่ก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะ
อานานาคะ หนูขอสิ้นเดือนนี้ได้ไหมคะ ตอนนี้หนูยังเก็บเงินอยู่อะค่ะ
อานานาอาโน่สวัสดีค่ะ ขอบคุณอามากๆนะคะที่ช่วยหนู ถ้าไม่ได้อาหนูก็คงเรียนไม่จบ
แล้วนี่ไม่คิดจะทำงานบ้างเหรอ เอาแต่เกาะเข็มไปวันๆเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะใช้หนี้หมด ฮะ
ก็หนูเพิ่งเรียนจบอะค่ะวุฒิก็ยังไม่ได้ งานก็หายาก แต่หนูก็กำลังหาอยู่นะคะ แล้วหนูก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ หนูก็ช่วยพี่เข็มขายของ หนูไม่ได้เกาะพี่เข็มกิน
นั่นเด็กคนนี้
พอพอไปทะเลาะอะไรกับเด็กมัน งั้นเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้อามาเอาเงินนะ
ค่ะ
อะไรวะ คืนเงินสิ้นเดือนเลยเหรอ เพราะแบบนี้ไงผมถึงไม่อยากให้หลานคุณมายืมเงิน มีปัญญายืมแต่ไม่มีปัญญาคืน
คุณก็ใจเย็นๆก่อนสิ นี่มันเพิ่งจะต้นเดือนเองนะ พวกเราก็รีบไปทวง
ก็เงินเราป่ะ เราทำอะไรก็ได้ พวกมันสิต้องรีบหามาคืนเราอ่ะ แค่ค่าเทอมยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย จะเรียนสูงๆไปทำไมกัน
นี่คุณ ถึงยังไงพวกมันก็เป็นหลานฉันนะ
คุณจะไปนับญาติอะไรกับคนจนๆแบบนั้นอ่ะ ไม่สมฐานะเราเลย
พี่เข็ม รายได้เรายังไม่พอจ่ายค่าไฟเดือนนี้เลยอะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะอา
นี่เข็ม หาเงินได้บ้างหรือยังอ่ะ อาจจะไปต้องใช้แล้วนะ
รอหน่อยนะคะ หนูได้เงินเดือนสิ้นเดือนนี้ค่ะ
คราวหลังไม่ให้ยืมแล้วนะ คืนยากคืนเย็น เวลามีอะไรไม่เห็นมาช่วยบ้างเลย ไม่อยากจะนับญาติหรอกนะ
แค่นี้นะเข็ม
ทำไมอาโน่มันพูดแบบนั้นนะพี่ ที่ตอนป่วยกันยกบ้านอะหมาที่ไหนเอาข้าวไปให้ ก็ไม่ใช่เราหรอก
ดูพูดเขาสิ ทำไมไปว่าเขาอย่างนั้นล่ะ
ที่บอกว่าไม่นับญาติอะอาโน่เขาเคยนับญาติกับเราเหรอพี่ เห็นมีแต่แบ่งชนชั้นอะ
พอเถอะนะ อย่าไปว่าเขาเลย อาคะ เดี๋ยวเอาเงินมาคืนให้แล้วค่ะ
คืนได้สักทีนะ แต่คราวหลังคงไม่ยืมแล้วล่ะ
ก็คงไม่ยืมแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหนูได้งานทำเลี้ยงพี่สาวได้
ก็คงเป็นงานกระจอกกระจอกสินะ ได้วันละไม่กี่ร้อยอ่ะ เดี๋ยวก็มายืมอีก
อานานาคะ หนูขอบคุณนะคะที่ให้หนูยืมเงิน ส่วนอาโน่หนูไม่ไหว้นะคะ ไม่น่าเคารพ
พีท ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ยังไงเขาก็เป็นสามีอานะ
เมื่อก่อนหนูก็เคารพนะคะ แต่ดูที่อาโน่ทำสิคะ พูดจากันแน่กันแหน่เหมือนกับพวกหนูไม่ใช่คน ทำไมหนูต้องเคารพคนแบบนี้ด้วย
ก็พวกแกมันจน คนจนๆแบบแกใครจะอยากนับญาติด้วย แค่คุยยังไม่อยากเลย
คุณ
ฟังไว้นะ พวกแกมันไม่มีเงิน ไม่มีสิทธิ์มาขึ้นเสียงใส่ฉัน พวกฉันอ่ะมันอยู่สูง ส่วนพวกแกมันต่ำ
หนูว่าคนที่ต่ำคืออาโน่มากกว่านะคะ ทั้งการกระทำแล้วก็สันดานต่ำกว่าพวกหนูอีก
อีพีท
คนดีๆเขาไม่ดูถูกเหยียบย่ำคนอื่นหรอกค่ะ มีแต่อาโน่นั่นแหละที่ทำตัวต่ำคอยกดแต่คนอื่น
แกด่าฉันเหรอ อย่ามาทำอย่างนี้ใส่ฉันนะ ฉันไม่ชอบ
แล้วอาคิดว่าหนูชอบหรอคะ มีเงินแล้วมันยังไงหรอ มันสามารถทำให้คนอื่นต่ำแบบนี้ได้หรอ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พวกแกสิ อีเด็กอกตัญญู ลืมบุญคุณคนที่เคยช่วยแกเอาไว้
หนูว่าคนที่มีบุญคุณกับหนูคืออานานามากกว่านะคะ ไม่ใช่อาโน่
ต่อปากต่อคำนี้นะ ตบสักทีดีไหมฮะ
ก็มาตบเลย ถ้าอยากเสียเงินก็ตบดิ ฟ้องแน่
พีทพอเถอะกลับบ้านได้แล้วอย่าทะเลาะกันเลยนะคะอาโนอานานาขอโทษด้วยนะคะหนูลาแล้วค่ะ ไปพีท
เออ ไปเลย ไป
ใจเย็นหน่อยสิ ดูดิ คุณ หนี้สินเราก็เพิ่มขึ้นทุกวันน่ะ แล้วคุณยังมาโดนไล่ออกจากงานอีก ลำพังตัวฉันคนเดียวอ่ะ ฉันแบกรับภาระไว้ไม่ไหวหรอกนะ
ทำไม ผัวคนเดียวอ่ะ เลี้ยงไม่ได้เหรอ ถ้างั้นก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันมะ หย่ากันไปเลย กูเบื่อมึงแล้วเหมือนกัน
เออ ถ้าคิดได้แค่นั้นน่ะ ก็หย่ากันไปเลย แล้วบ้านหลังเนี้ย ก็เป็นบ้านที่พี่ฉันซื้อไว้ให้ เชิญคุณเก็บเข้าของและออกไปจากบ้านหลังนี้ด้วย
เออ ไปแน่
อานานาคะสวัสดีค่ะ
พีท ไปไงมาไงอะลูก
พอดีว่าหนูตั้งใจมาหาคุณอาค่ะ บ้านหลังนี้ค้างจ่ายอยู่อีกห้าหมื่นใช่ไหมคะ
ใช่ พีทรู้ได้ยังไงอะ
นี่ค่ะ ในนี้เป็นเงินสดสองแสนหนูตั้งใจเอามาให้คุณอาเพื่อเป็นการตอบแทนนะคะ รับไว้เถอะนะคะ
นี่ ของฉันล่ะ หนึ่งแสนเนี้ยต้องเป็นของฉันใช่ปะ
ไม่ค่ะ พอดีว่าเอาให้แค่คนในครอบครัวค่ะ ถ้าหย่ากันไปแล้วก็เป็นคนนอกนี่ค่ะ ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย
อย่า อย่าอะไร ใครหย่ากัน
ก็ฉันนี่ไงที่จะอยากคุณอะ คุณมันก็แค่ไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัว เวลาครอบครัวมีปัญหา ไม่เคยคิดที่จะช่วยกันแก้ปัญหา เชิญคุณอยู่ตัวคนเดียวไปเถอะ จะไปตายที่ไหนก็ไป
ไปสิคะ
นี่ฉันอ่ะมีบุญคุณกับแกนะ ฉันเคยให้แกยืมเงินอ่ะ แกก็ต้องตอบแทนบุญคุณฉันสิ แล้วที่ได้เงินมาเนี่ย ไปขายตัวมาใช่ไหมฮะ
ที่ฉันมีเงิน เพราะว่าฉันทำงานแล้วก็ได้ดี ส่วนบุญคุณน่ะ คนที่มีบุญคุณกับฉันน่ะ ก็คืออานานา ไม่ใช่คุณ คุณเคยบอกเองไม่ใช่หรอ ว่ามีเงินและมีสิทธิ์จะพูดยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นเก็บเงินนี่แล้วก็ใส่หัวออกจากบ้านหลังนี้ ไปสิ
เชิญคุณออกไปจากบ้านฉันได้ละ ออกไปสิ
เฮ้ย โถ่ย
และอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
นะคะ นี่ค่ะ รับไปเถอะค่ะ
ขอบใจนะพีท
ไม่เป็นไรนะคะ